สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็ม ดั้มซิ่ง เช่นเคยครับ อยู่กับ โคมัสุรุ่นหกครับ พี ซี สองร้อย ก็ยังคล่องแคล่วเหมือนเดิมครับ แต่ว่าคนขับใจเย็นนะครับ รถรวดเร็วอยู่ ย้อนแสงไหม วิ่งงานถนนเหมือนเดิมครับ แต่ว่าเปลี่ยนบ่อครับ ฝนตกบ่อนั้นเข้าไม่ได้ครับ เต็มนะครับ เดก้าร้อยเก้าห้า ต่อไปเป็นเจ้าม่วงครับ เจ้าม่วงมีคนขับแล้วครับ คนขับใหม่ครับ ก็เลย คนขับใหม่ครับ คนมาขับใหม่ หัดใหม่ หัดใหม่ <laughs> หัดใหม่ครับ หัดใหม่ครับ เขาบอกขับแต่ร้อยสิบห้าครับ มาขับอย่างนี้ก็เลยแบบเก่งๆหน่อยครับ พอดีกับเจ้าของมายืนคุมครับ รถผมมันยาวๆไหมครับ ถ้าดูอย่างนี้ ผมว่ารถผมมันยาวๆอยู่นะ แก้มข้างประตูนี่ เขา เขาซื้อที่ไหนครับ อันนี้มันมันลอกเองนะครับ ไม่ได้ชนอะไรนะ มันลอกเอง หาซื้อได้ที่ไหนครับ สภาพรถหนึ่งปีครับ แต่ก่อนผมก็ล่องเหมือนกันนะ หนองคาย มุกดาหารอย่างเงี้ยก็ไปหมดเลยครับ แต่ว่ายาง กระทะก็ดีครับ ไม่กินยางสักเส้นเลย ถือว่าโอเคอยู่ครับ อ่ะไปแล้วครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง เจ ไฟ ครับ เฟืองท้าย สิบสามเก้าครับ ต่อไปเป็นล็อกกี้ครับ จีร้อยเก้าห้า ฝนก็จะตกครับฝน มืดมาอีกแล้ว เมื่อวานนี้ตกตั้งแต่บ่ายสองครับ ดูกันไปยาวๆครับ
บอกไหนว่ามีลูกรังเพราะว่ามีลูกรัง
ว่าแมน
ไปใส่ถนนวะ
ซื้อนั่น
นั่นวะ
นั่นนะ
เออเดี๋ยวเอาจักสองเที่ยวไปใส่ถนนบอกมันมันอยู่ที่นี่
นั่นซื้อนั่น ถนนมองแดง
มองนี่เด้เห็นบ่
โอ้หมองปูดปูดเป็ดเป็ดเนี่ย
เออมองปูนั่นล่ะเดี๋ยวเจ้าของหน้าเราสิมาเป็นผู้เก็บให้
โอ้
ตอนเราสิเรื่องงานพุ่นละ
ครับ
ไปเราจักสองเที่ยวเราว่าขอให้สองเที่ยวเด้อครับครับ
เอาออกมาแล้วครับล็อกกี้ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเฟืองแปดนะครับ
ไม่จะรู้จากกันเถอะ
<laughs>
เอ้ยบอกไป
คันนี้เขาบอกว่าสิบสองปีแล้วครับเจ้าของบอกว่า ใช้มาแล้วสิบสองปีรถ ปีแรกจ้างคนขับครับ ต่อมาก็ขับเอาเอง ตลอดเลย ถอยเลยถอยเลย ไปไปพอ นี่ก็แมคโคร แมคโครตักไม่ทันแล้วครับ รถดำเยอะจัดครับ ขนาดรถเก่าๆนี่บุ้งกียังไม่ค่อยสั่นเลยครับ คิดดูว่าคนขับมือนิ่งไหมครับ สลักนี่หลวมหมดแล้วนะครับ เนี่ยครับ ส่วนใหญ่จะมีแต่ล็อกกี้ครับ นี่ก็ล็อกกี้ครับ รออยู่ข้างบนก็ล็อกกี้อีกสามคันครับ สองคัน อ่ะเต็มแล้วครับ โอ้คันนี้แต่งเยอะครับ ถอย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 ไป ถอยอีกถอยอีกพอ แม่คนขับนี่มือนิ่งมากเลยครับ ใจเย็นมากเลย สุดยอดเลยครับ เอาเต็มแล้วครับ ไปแล้ว ต่อไปเป็นคิวของเมกาครับ ฮีโน่เมกา สองร้อยสิบครับ คอมมันเร็ว เจ โอ เจ็ด อี ครับ นี่ก็รถร้อยเอ็ดครับ ทักทายครับทักทาย นี่สาย สายน้ำแอร์ใช่ไหมครับเนี่ย ห้อยๆอยู่เนี่ย โอ้โห ทำไปได้ หรือว่าสายอะไรครับสายลมหรือเปล่า จะเป็นสายลมเบรกครับ เพราะว่าแอร์ต้องมาอยู่ข้างๆไฟไฟหน้า อ่ะเต็มแล้วครับ โอ้ แรงครับแรง สับยกเลย ไปแล้วครับ เอ้าทำไมไม่มีรถลงมาล่ะครับ ลากันไปเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ สวัสดีครับ